ได้เวลา ออกล่า ขึ้นยางโรลเลอร์นะครับ ก็มีตัวช่วยในการขึ้นนะครับ เป็นยาง วงอีกเส้นหนึ่งเอามาช่วยเกี่ยวและดึงยางมา ตอนนี้เราก็ได้ดำน้ำลงมาแล้ว ดำลงมาพร้อมกับน้องพัดนะครับ ตอนนี้ได้เจอฝูงปลาสากดำนะครับ ไซส์ก็ ครึ่งโลได้นะครับ ตัวไม่ใหญ่ ความลึกของน้ำตรงนี้ก็ประมาณ 14-15 เมตรนะครับ แล้วตอนนี้ก็มีตัวประหลาด2ตัวกำลังทำเสียงประหลาดอยู่ในน้ำนะครับ ปลาสร้อยเต็มเลยนะครับ แต่ผมไม่ยิง ตอนนี้น้องพัดเห็นฝูงปลาสากที่ผมเห็นแต่ตอนแรกแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะยิง แล้วก็ยิงนะครับ ยิงแบบ slow motion ปิ้ว แปะ เรียบร้อยนะครับโดน แล้วก็ไปผ่านหน้าผมแบบ slow motion แต่ผมน้อยหน้าไม่ได้ครับ ผมก็เลยจะยิงด้วยครับ แล้วก็ยิงเปี้ยะ เรียบร้อย แล้วก็ว่ายขึ้นผิวน้ำด้วยความเร็วสูงนะครับ เรียบร้อยครับปลาสากน้อย ไซส์ครึ่งโล ต่อไปก็มาดูช็อตยิงปลาช่อนทะเลกันเลยนะครับ มาลุ้นกันครับ ที่ผมดำลงไปนี่ไม่ได้ดำลงไปมั่วๆนะครับ ก็คือตรงนี้เคยเจอบ่อยนะครับ ก็เลย ดำลงไปก่อน แล้วก็ค่อยว่ายไปหา แล้วทันใดนั้นเอง ผมก็ได้เห็นท่อนไม้ ตั้งอยู่2ท่อนนะครับ ตอนแรกผมจะยิงตัวซ้ายมือแต่กลับไปยิงตัวขวามือแทน ดูภาพช้ากันนะครับ เต็มๆเลยครับ ว่ายโฉบหน้าแบบ slow motion กระโดดแบบ slow motion โฉบหน้าอีกรอบแบบ slow motion มันพยายามจะว่ายมุดหินนะครับ ผมก็เสียวปืนพังมากๆเลย ผมก็ล้างไว้เต็มที่เลยตอนนี้ ล้างพยายามให้เข้าหินแต่ก็ล้างไม่อยู่นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆมา ก็กระโดดอีกรอบนึง นี่ครับจังหวะนี้ผม กลัวปืนพังมากเลยครับ ตอนนี้ ผมรีบจับงัดออกเลย แล้วผมก็บอกให้น้องพัดยิงนะครับ ยิง ยิง ยิงนี่ยิง แล้วก็เรียบร้อยนะครับ โล่งอกขึ้นมาเลย
แต่แล้วต้องมีตัวรองตะกี้ป่ะถึงโดนสองตัว ตัวเห็นแล้ววิ่งออกไปเลย
นี่ครับเชือก ไปพันตรงหัวโรลเลอร์นะครับ ก็เลยไปทั้งปืนเลย ปกติมันปืนกับลูกดอกจะแยกกันนะครับ
เห็นบอกตัวนี้เดียวอีกนะ ที่บอกตัว2-3 โลอะ ทำไมไม่ตายวะ เออตัวสุดท้ายแล้วนะ ไอ้กลัว ใจเลยว่ายออกไป
ตอนแรกผมก็มองว่ามันตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่พอยิงถึงนี่วิ่ง วิ่งชิบหายไปเลย
ถือเท่นะ ถือเท่นะ ถือเท่นะ
ถ่ายวิดีโอหล่อเท่แบบ slow motion นะครับ ที่มาของคำว่าปลาเขาเราหล่อเท่นะครับ กายิงจุดตายแต่ไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันเฉียงไปด้านหลังครับ จริงๆมันก็ต้องจุดตายแหละ แต่มันเฉียงด้านหลังเกิน นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ ผมมายกคำนวณแบบ 200 IQ นะตอนนี้ ยกปุ๊บขึ้นให้
12 13ใช่ไหม
น้ำหนักมัน 12 โลครึ่งนะครับตอนนี้ ตอนนี้ เราก็ได้เจอฝูงปลาสละน้อยนะครับ ว่ายวนอยู่เต็มไปหมดเลย ผมก็ได้ยิง มาตัวหนึ่ง แล้วก็ว่ายขึ้นผิวน้ำอย่างรวดเร็ว ด้วยความลึก 10 เมตรกว่าๆนะครับ เรียบร้อยครับสละน้อย แล้วเราก็ได้เจอปลาสละน้อยอีกแล้วนะครับ ก็ยิงอีกตัวแล้วครับ
ตลาดน้อยเต็มเลย
เป็นปลาสละน้อยไซส์กำลังทอดนะครับ ช็อตนี้ผมก็เจอปลาแล้วเปิดกล้องแล้วก็ยิงเลยนะครับ เลยไม่เห็นตอนมันว่ายมา เป็นปลาตะคองครับ เป็นปลาตะคองไซส์ 1 กิโล มาเป็นฝูงใหญ่แล้ว แล้วก็เรียบร้อย ปลาทอด เย็นนี้
จับได้ถ้าจับไม่ได้พัดยิงกันนะ
เจอหมึกกระดองนะครับ กำลังสื่อสารก็ว่าจะจับมือเปล่า แล้วถ้าผมจับไม่ได้ก็ให้น้องพัดยิงเลยนะครับ เห็นไหมครับหมึกกระดอง ทำเป็นหนีนะครับ ตอนนี้ผมใช้ skill พรางตัวอยู่นะครับ มันเลยมองไม่เห็นผม ผมก็เลยจับ มับเขาให้เรียบร้อยครับ หมึกกระดองไซส์ประมาณ1กิโลนะ พ่นหมึกใหญ่เลย
โหดเลยดิโหดแล้วจับไปละ
แล้วตอนนี้น้องพัดก็ได้ยิง ปลาสร้อยนกเขานะครับกำลังจับอยู่ ไซส์ประมาณ2กิโลกว่านะครับตอนนี้
แบบหลุด
เกือบหลุดแล้วติดอยู่นิดนึง ตอนนี้ผมก็ได้เห็นปลาสร้อยนกเขาอยู่ในเพิงหินนะครับ ผมก็เอาไฟไปส่องหาดู แล้วผมก็เห็นมันซ้อนกันอยู่2ตัว นอนนิ่งอยู่ในเพิงลึก แล้วผมก็ยิงแบบ slow motion ปิ้ว แล้วผมก็พยายามดึงเชือกแล้วก็ดึงไม่ออกครับ แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่เอาปลาออกมาได้แล้วนะครับ เป็น one shot double kill นะครับ ปลาสร้อยนกเขา เป็นปลาสร้อยนกเขาไซส์1กิโลทั้ง2ตัวเลยนะครับ
ตายคู่เลยอ่ะ อันนี้เข้าเหลืองแล้วก็ตายอันนี้เขาจะตายเลย
ผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง มาดูกันครับ
อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับที่มีคนคอมเมนต์ถามว่า ผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากปืนเลยนะครับ ปืนผมใช้ของไอ้ Picasso Magnum Power Evo นะครับ ยาว 130 เซนนะ แล้วก็หัว roller นี่ก็เอามาใส่เองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็มีอีกก็คือฟิน นะครับ ราคาก็ประมาณ 3-4 พันครับ
ฟินสำหรับ freedive นะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 4,000 นะครับ ประมาณนี้ครับ
แล้วก็แว่นครับ แล้วก็ snorkel
แว่นผมซื้อจาก Lazada นะครับ ราคา 400 กว่าบาท snorkel ก็เจอมาครับ
ก็ wetsuit ก็ที่ใส่เนี่ย แล้วก็ถุงมือ
มืออะไรก็ได้นะครับ แนะนำเป็นถุงมือผ้านะครับ
แล้วก็ไฟฉายดำน้ำ เอาไว้ส่องแบบส่องตามรูนะครับ
ผมลืมพูดไปนะครับ ก็มีตะกั่วด้วยนะครับ มันจะช่วยในการดำน้ำได้ดีมากเลยครับ ได้ไม่เหนื่อย
แล้วก็ เชือกทุ่นครับ เชือกทุ่นแล้วก็ทุ่น มาช่วยเราในยามฉุกเฉินได้แล้วก็ ผมใช้ปืนลูกปล่อยด้วยแล้วก็พอยิงไปแล้วก็ไปปล่อยปลากับทุ่นเลย
ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็นี่ครับ พอยิงถึงแล้วก็ปลาจะวิ่งไป แล้วก็เชือกมันจะผูกติดกับทุ่น ปืนกับเชือกจะแยกกันนะครับ
อันนี้ก็ปลาที่ได้วันนี้
ถ่ายภาพปลาแบบ slow motion นะครับ นี่คือโฉมหน้าของน้องพัดนะครับ ดูไว้ดีนะครับ จำหน้าไว้ครับ น้องพัดอายุประมาณ14 ปีนะครับ แต่ดำลึกเท่ากับผมเลยครับ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบคลิปนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ